โล ขอโอกาสครูบาอาจารย์ขอโอกาส อ่าคณะแม่ชีขอโอกาสญาติโยมเนาะ อ่ามื้อนี้ อ่าครูบาอาจารย์ เพิ่นมาเยี่ยมอ่าก็รู้สึกว่าเป็น อ่าบุญเป็นคุณเนาะเป็นมงคล นะ มาจากอ่าเชียงใหม่ มาจากร้อยเอ็ดเนาะอืม อ่าเป็น ครูบาอาจารย์เคยอยู่น้ำกัน อ่ะ ยี่สิบกว่าปีแล้วล่ะนะ อ่าโดนๆเดี๋ยวมาพอกันนะ ก็เลยนั่งคุยกันจนลืมกินข้าว ฮะ อืม เอาไปโหลดเด้อไปโหลด เข้าไปเค้นไปโหลด มันสวยเด้ผู้นุ่งหิวเข่าบ่มันคนยโสก็มีอยู่บ่อยู่นี่ หิวเข่าข่าวคนแม่บ่ได้คนยโส ระวังดีๆ ว้ายมันจะยโสเนี่ย บ่ขาจะแม่ม่านบ่ได้เขาว่า เนาะ อ่า มันนี่ก็มี กำนันป้อมเมียกำนันบุญ กำนันกับกำนัน เอากัน ลูกออกมาเป็นผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ อ่าเอียงก็ตาลสุมบ่ โรงพยาบาลตาลสุม อ่า อ่า เมื่อแรกนี่ได้ยินว่าชื่อ อ่าเล่นดนตรี เปิดอ่ามันบ่มีหมวกมึงจะไปเปิดอย่างนี้ปอม อ่า อ่าว่าคักมึงลวง อีลวง อ่า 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 ก็สิมีนักร้อง อ่า นักร้องท็อปยุทธนา อ่านอตเซเว่นนะไปร่วมนำ ขึ้นนี่นะ แล้วก็มีชุศรีเชิญยิ้มนะ กับอ่าคณะนะสิมาร่วมนำ อย่างนี้ว่ากำลังมา อ่า อ่าแล้วก็สิมี อ่า อ่า นักร้องจากอ่า ไอ พิษณุโลก ฮะ เมีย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 โมกูเมียบักเล็กก็สิร้องเพลงอยู่แรง ฮะ ฮะ เนาะ ขึ้นขึ้นไปโชว์หน่อยเลยเฮ้ย ฮะ ฮะ โชว์สักเพลงนะ ฮะเฮ้ยเล็กเมียมึงชื่ออะไรวะกูยังไม่รู้จักเลย ฮะ แจมโอ้โหอีแจม อีแจมให้อีแจมขึ้นไปร้องเพลง ร้องเพลงการกุศล นะ ฮะค่าอีแจมร้องกูว่าได้เป็นแสน ฮะเพลงเดียวเนี่ยนะ อ่าจริงนะ ฮะ อ่าถ้าอีแจมร้องได้เป็นแสน ฮะ ก็เอา มอบให้ไปช่วยน้ำท่วมอ่าอ่าตาลตาลสุมหน่อยแบ่งไปครึ่งหนึ่ง ฮะแล้วก็เอาไปทางอุบลราชธานีอีกครึ่งหนึ่งเนาะ รายได้คืนนี้ถ้าได้พันหนึ่งก็แบ่งคนละห้าร้อย อ่า อ่าก็ เป็นอ่า อ่า นำเงินเนี้ยที่รายได้เนี่ยไปช่วยน้ำท่วม นะ อ่าพี่น้องเราเดือดร้อนตอนนี้น้ำกำลังดำเลย เน่าเสียอ่า อ่าผู้ประสบอุทกภัยเนาะอ่า ส่วนวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ยินดีต้อนรับ แม่ชีใหม่อีกหนึ่งท่านเนาะ แม่ชีเขาเรียกคนเนาะ ฮะ อีกหนึ่งคนนะ นะ นะ ก็ อนุโมทนาสาธุการด้วย เนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ อ่า อ่า วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่มีจัดงานอะไร ทั้งสิ้นเนาะ อ่าไม่มีกฐินไม่มีพระป่าเนาะ อ่าก็เป็นบุญทุกวันนะที่เราอ่า อ่าทำจิตใจให้เป็นกุศล ทำจิตใจให้ดีให้งามมาฝึกจิตฝึกใจตัวเองเนาะ อ่าหลวงตาถือว่าเป็นบุญอันสูงสุดนะ อาจารย์วิเทศบ่ เทศลองเบิ่งดูอาจารย์วิ ฮะ เทศบ่เป็นกินข้าวเป็นอยู่มั้งครับ เที่ยวหยอกกันอยู่บ่เศร้า เพิ่นพาไปกินน่องงัวอยู่โคราชบวชใหม่ๆ สามจักมือ จำบ่ได้ ฮะ ไปไปฟาร์มงัวที่เดนมาร์ก ไปนอนอยู่ฟาร์มงัวที่เดนมาร์กสามมือสามคืน ประมาณนี้ล่ะ เพิ่นพาไปกินนะ ตะกี้อันนั้นนี่เนาะ ไอ้ที่นอนไหม เฮ็ดที่นอนเนาะ เขายังเฮ็ดขายอยู่บ่ บ่เอามาแจกวัดพระบรมนามพระอินทร์ได้ไหม โอ้ย อาจารย์บอกเรื่องเงินเรื่องเงินไม่ต้องพูดถึง เขาว่าเรื่องเงินไม่ต้องพูดถึง มันบ่มีอยู่แล้ว ฮะ บ่ บ่ อ๋อ โอ้ยไปให้อนุบาลอย่างไรมันจะนอนเป็นบ่ อ๋อ ว้ายอันอันสิผมเคยนอนแหมจันวี อ่า อันนั้นนั่นน่ะฮะ อ่า โอ้ยเอามาเดือนใดก็ได้หมดนะ แม่น นะผมก็ยังนอนอยู่ดิขะหน่อย ผมยังนอนอยู่ดิ เออ บ่ อือ อือ นี่เห็นบ่ ท่านมาพ่อกันมัน อ่า โอ้ยอย่ามาเห็นอย่าง อ่ะ อือ ห้วย อืม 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 เอามาถวายพาวัดภาวนาพระอินทร์นี่เนาะ อืมไม่ มันเขาไม่ชี้ก็ต้องสีขาว เบาะเดี๋ยว ที่นอน ฮะ เขาเห็นงามอยู่ดิเคยนอนอยู่ตั้งแต่บวชใหม่ๆ ว้าก็จะรุ่นเก่าก็ดีอยู่ดิจันวี ฮะ ผมก็ว่าใส่ได้อยู่นะผมนอนหลายปีเลยกัน เมื่อ ผมนอนอยู่หลายปีเลยผมเอามาใส่อยู่หลายปี แม่นว่ามันหกปีผมบอก อ่า ผมก็ได้ทิมครูบาศิษย์เลิกไปทิมไปซื้อเลย แม่น <laughs> แม่นโอ้ยลอยกวน อืม เฮ็ดมาโลดแล้วเนาะ อืม โอ้ยเฮ็ดจัก สามร้อยพุ่น ของของแม่ชีนำแม่ชีก็สองร้อยพระสองร้อยเป็นสี่ร้อยกันนะ เฮ็ดมาจ้ะ ฮะ อ่าแม่แม่ชีสีขาวเดี๋ยวมันจะหลงกับพระ <laughs> อืม โอ้ อืม เป็นยังที่จื้อบ่ได้เนาะ รุ่นแรกๆเลย แจกผ้าแจกชีนี่ล่ะ อ่าพี่น้องมาจากจานสุ่มมาจากคนเนาะเนี่ย ในเพื่อจานสุมน้ำท่วมบ่จะบ่มาปอม อืม หัวหน้าบ่มาลูกน้องมาสิ ใครออกตอนนี้เงินงบมันออกเนาะ เงินรัฐบาลออกแล้ว เขาว่าได้ได้ยินทาง อ่า อ่าทางอบจทางหน่วยงานราชการเนาะ อ่า อ่าได้ออกมาซอยพีซอยนอง เที่ยวที่ออกพวกนี้โอ้ยนะ จอยเบิด ฮะ ฮะ อ๋อก็ธรรมดาละ รัฐบาลบ่มีเงินเด้ นะ อย่าไปว่าเถอะเนาะ หากินตามกระเยิ่ม นะ มีกินก็กินบ่มีกินก็กินคือเก่าน่ะ นะ นะ เอาละเจ้ามันหลายๆมันกินมาเหมือนเขาที่ทายออกทีวีดิ <laughs> กูเคยเห็นอยู่ใน ติ๊กต็อก พระนั่งอยู่ กับเขาว่าสองพันอย่างพุ่น ฮะ แม่น ตาก็บ่ดี ถอดแว่นออกไปก็บ่เห็นคือเก่า ใส่แว่นก็บ่คือก็คือเก่า ฮะ แต่ว่ามื้อแรกเนี่ยให้แจ่มร้องร้องเพลง ฮะ ถ้าแจ่มร้องเพลงเนี่ย ฮะ ต้องเพลงเดียวก็พอแจ่ม ช่วยพี่น้องได้เยอะเลยมึงอะ ฮะ อ่ายอดบริจาค ไอ้เล็กนี่แสนหนึ่งเลย <laughs> ให้แจ่มร้องเพลง <laughs> เฮ้ยให้แจ่มร้อง ร้องเพลง กูห้าหมื่น ไอ้เล็กห้าหมื่นเลย ฮะ ถ้าถ้าไอ้แจ่มมันร้องนะ <laughs> กูอยากให้อีแจ่มขึ้นร้องเพลงอีแจ่มจะบริจาคซะ จำไม่จำ ที่จริงอีแจันอีเจิ้มอีเจิ้น อีแจ่มอีเจิ้นอีจันมาอยู่ด้วยกันก็ดีนะจ๊ะฮะ อาแจ่ม ฮะ ไม่ชีแจ่มไม่ชีเจิ้นไม่ชีจัน จอสามจอนะไม่ใช่สามปอ กูอยากให้ร้องเพลงมันก็ไม่ร้อง มันจะบริจาคมันว่า พูดยากพวกคนมีเงินเนี่ย ขนาดกูว่ากูจะออกห้าหมื่นกูกูไม่ได้ออกเลย ฮะกูว่าจะออกห้าหมื่นถ้าอีแจมร้องเพลงกูให้ห้าหมื่นเลยเพลงเดียว ฮะ ไอ้เล็กห้าหมื่นกูจะคุยกับมันเอง กูมีลูกศิษย์จากอีแจมคนเดียวเนี่ยกูสบายไปเลย ฮะ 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 พระหลายเลยเนาะอาจารย์วิเนาะ เน้นสาม เน้นสาม เอาอยู่นี่เน้นเป็นไง <laughs> มันหน่อย <laughs> ก็เลย อาศัยเน้นอสนอคือกันเด้ จักขน่อยบ่ฮู้จัก บ่เอ้า เอ้า มันมาคู่มือเด้ ไปคู่มือมาคู่มือ แม่นแต่ว่าอันลอยขึ้นอยู่ดอก บ่หมด บ่มาหมด ลังองค์กับบ่ลง อ้าว ขอโอกาส อาตั้งใจรับพรเด้อ ยะถาวะริวหาปูราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตนินัง เปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปปเมวะชมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนรโสยถามณิโชติระโสยถาอภิวาทนาสีริสะนิจังอุตตาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขัง บะลังสาธุ